อ่ะ ก็จะมาวางโครงชั้น 3 นะ นี่ วางโครงชั้น 3 ดู อันนี้มันทำได้หรือเปล่า เออ นี่ไง นี่จะเป็นวางโครงชั้น 3 1/1 นะ เออ ตรงนี้เอาเป็นห้องอะไรดี เออ เออว่ะ ต้องทำเป็นทางเดิน แล้วก็อ่ะ ตรงนี้พอขึ้นมาก็จะมีโถงนะ 4 ไป ส่วนตรงนี้ 3 บล็อกเอง คิดไอเดียออกแล้วนี่ เพิ่มมาแบบนี้เลยแหละ อ่ะ ตรงนี้ก็วาง 4 บล็อก 4 บล็อกให้เท่าอัน นี่ จะเป็นโถงทางเดินนะ เป็นโถงทางเดินมาระเบียง นี่ แล้วตรงนี้ก็ระเบียงที่เราสร้างเอาไว้ แล้วก็ โอ้ย ฝน เกลียดชิบหาย นี่ นี่เลย อ่ะ ก็สูงไป ให้วางกระจกได้ 3 บล็อกนะ นี่ ตรงนี้ก็ปิดมา เอา 2 บล็อกก็ได้ นี่ นี่เลย ก็ได้ เนี่ย นี่ นะ เออ ตรงนี้จะเป็น ห้องนอนเหรอ จะไอ้นี้ยังไงดี อ๋อ นี่ ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำ นี่ แล้วก็ห้องใช่ไหม ทางเข้านี่ เอาเทียมนี้เลยก็ได้ห้อง อ่ะ ก็ เดี๋ยววางโครงก่อน นี่ก็จะเป็น วางโครงชั้น3 1/1นะ อ่ะ เดี๋ยววางโครงให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ย วางมาแล้ว นี่ เอาลาว เริ่มเป็นลาว ไอ้โทรศัพท์เหี้ยนี้ โอ้ ดูมัน นะ ทุบก่อน เนาะ ตรงนี้ก็ผุดวาง ตรงนี้จะเป็นวางกระจก อ่ะ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ สร้างชั้น3อ่ะ ตรงนี้ก็วางมาให้ถึงนี่เลย ตรงนี้ก็ทุบไป อ่ะ ก็ได้ห้องหนึ่ง วางประตู ให้เรียบร้อย นี่ ก็ห้องนอนใหญ่อยู่ แล้วตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำ นี่เลย ใหญ่นะ ก็เอาไอ้พื้นห้องน้ำที่เราเอาประจำมา นี่ สีนี่เลยเหมาะนะ จะเป็นห้องน้ำที่ไม่แยกโซนเปียกโซนแห้งนะ นี่ อ่ะ นี่ใหญ่อยู่ อ่ะ แล้วก็อ่ะ เดี๋ยววางพื้นตรงนี้ให้เสร็จก่อน อ่ะ โอ้ย ปรับฝน เอ้ย ปรับเช้า นี่ ก็วางเสร็จแล้วพื้นห้องนี้นะ แล้วก็มีห้องน้ำใหญ่มาก นี่ นี่เลย ชั้น 3 แล้วตรงนี้ก็ระเบียง ไอ้นี้ต่อมาเลยนะ เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะว่าจะสร้างยังไงนะ นี่ต่อมาแล้วชั้น 3 ก็ประมาณนี้ก่อน 8 นาทีนะ อันนี้จะเป็น 1/1 ส่วนถ้าเกิดว่า 2/2 2/3 ยังไม่เสร็จก็จะมี 4 ไป เออ จะไม่ให้คลิปยาวแรง อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนไปแล้ว